สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวลาวใต้พากินพาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องไปเที่ยวเชียงใหม่พี่น้อง สิพาพี่น้องนั่งเครื่องบินไปเที่ยวเชียงใหม่ครั้งแรกนะ ครั้งแรกดูสิ ครั้งแรกในชีวิต ไม่เคยไปเที่ยวเชียงใหม่พี่น้อง
Walk. Please watch your step.
จุดเริ่มต้นทางเลื่อน โปรดระวัง
Start of the walk. Please watch your step.
จุดเริ่มต้นทางเลื่อน โปรดระวัง
Start of the walk. Please watch your step.
จุดเริ่มต้นทางเลื่อน โปรดระวัง
Start of the walk. Please watch your step.
จุดเริ่มต้นทางเลื่อน โปรดระวัง
Start of the walk. Please watch your step.
จุดเริ่มต้นทางเลื่อน โปรดระวัง
Start of the walk. Please watch your step.
จุดเริ่มต้นทางเลื่อน โปรดระวัง
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นเครื่อง ไปเชียงใหม่ค่ะ พาทุกท่านไปเชียงใหม่
โปรดทราบ ประกาศครั้งสุดท้าย
ของเราจะเป็นทางออกขึ้นเครื่องนะคะ หมายเลขสามสิบห้า เจอละ ต้องเดินไปสุด สุดซอยเลย เดินไปขึ้นเครื่องสุดซอยเลย สามสิบสี่ โอ้ ไม่สุดนะ สามสิบห้า มีสถานที่ให้เด็กน้อยเล่นด้วยนะ อืม สามสิบห้า นี่จะเป็นทางออกขึ้นเครื่อง สามสิบสาม ของเราสามสิบห้า นี่ก็จะเป็นทางออกขึ้นเครื่องสามสิบห้า สามห้าสามหก คนก็จะรอขึ้นเครื่อง
สามารถลงทะเบียนใบหน้าที่เครื่องเช็คอินด้วยตัวเองอัตโนมัติ หรือหากรถล้น
เดี๋ยวเราจะรอเครื่องออกนะคะ
สามารถลงทะเบียนใบหน้าที่เคาน์เตอร์อากาศยาน เพื่อให้สามารถใช้ช่องทางสำหรับให้สามารถใช้ช่องทางสำหรับผู้ลงทะเบียนใบหน้าได้ ขอบคุณค่ะ
พ่อพ่อพ่อไม่ได้ไปกระบี่ลูกพ่อไปเชียงใหม่
If you have luggage to check in, please complete the process at the check-in counter before using the flight only.
Thank you. โปรดทราบ เครื่องบินของสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ D D หนึ่ง ศูนย์ สอง ซึ่งจะเดินทางไปเชียงราย ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข สี่สิบสี่ โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข สี่สิบสี่ ขอบคุณค่ะ Attention please. นกแอร์ Flight D D one zero two to Chiang Rai is now boarding at gate forty-four. Please board at gate forty-four. Thank you. โปรดทราบ เครื่องบินของสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ D D หนึ่ง ศูนย์ สอง ซึ่งจะเดินทางไปเชียงราย ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข สี่สิบสี่ โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข สี่สิบสี่ ขอบคุณค่ะ Attention please. นกแอร์ Flight D D one zero two to Chiang Rai is now boarding at gate forty-four. Please board at gate
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารขณะนี้สายการบินไทยลงทะเบียนไปได้ในการขึ้นเครื่อง กรุณาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทางพร้อมกับบัตรที่นั่งต่อเจ้าหน้าที่ thirty-four Gate number thirty-four. For passenger who have successfully enrolled biometric facial data, please proceed to biometric lane for boarding. Please present your passport and boarding pass to the gate staff and cabin crew. Thank you.
ไลออนแอร์เที่ยวบินที่ เอส แอล เจ็ดศูนย์แปด ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารยินดีต้อนรับสู่สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ เอส แอล เจ็ดศูนย์แปด ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ อีกสักครู่ค่ะอีกสักครู่เราจะเรียนเชิญท่านขึ้นเครื่องณประตูทางออกหมายเลข สามสิบสาม ทางสายการบินอนุญาตให้นำสัมภาระติดตัวได้ท่านละหนึ่งใบไม่เกิน เจ็ด กิโลกรัม เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางโปรดเก็บแบตเตอรี่สำรอง power bank ไว้ในกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่าน ห้ามนำใส่ในสัมภาระโหลดใต้ท้องเครื่อง หรือช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ และโปรดงดใช้งานระหว่างเครื่องขึ้นและลงจอด หากจำเป็นต้องใช้งานกรุณานำแบตเตอรี่สำรองออกมาวางบนโต๊ะหน้าที่นั่งของท่าน และหลีกเลี่ยงการเก็บไว้ในกระเป๋าหน้าที่นั่ง การเรียนเชิญผู้โดยสารและผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษสำหรับผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านเราจะเริ่มตั้งแต่โซนที่นั่งด้านหลังไปด้านหน้าเป็นลำดับแรก ผู้โดยสารที่ได้ทำการลงทะเบียนข้อมูลใบหน้าผ่านระบบไบโอเมตริกเรียบร้อยแล้ว กรุณาใช้ช่องทางสำหรับผู้ลงทะเบียนใบ
Table or empty seat nearby and ensure it remains monitored at all.